สำหรับส่วนของกล้องในตัว OnePlus Nord CE 5G นะครับ ก็จะมาพร้อมกับกล้องทั้งหมดด้านหลัง 3 ตัว ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ละลายหลังหรือ Depth Sensor มาให้นะครับ ส่วนด้านหน้านั้นก็จะมีอีก 1 กล้องนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลครับ ส่วนเมนูของกล้องนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ คุณสามารถที่จะปัดขึ้นมาแล้วก็จิ้มเลือกได้เลย ก็จะมีโหมดบุคคล มีโหมดหน่วงเวลา โหมดโปรนะครับที่เป็นโหมดภาพนิ่งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายเป็น RAW ไฟล์ได้ด้วยนะครับ รวมไปถึงการถ่ายแบบ slow motion ทิวทัศน์กลางคืน และอื่นๆอีกมากมายที่เรียกว่าค่อนข้างจะครบถ้วนเลยครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการซูมดีกว่า การซูมนั้นก็จะทำได้ทั้งเลนส์มุมกว้าง 1 เท่า 2 เท่า แล้วก็ยังสามารถที่จะซูมได้สุดๆนะครับถึง 10 เท่า เช่นเดียวกับวิดีโอนะครับ วิดีโอนั้นก็มีระบบของ การถ่ายแบบกันสั่นด้วยนะครับ แล้วก็จะมี รองรับการถ่ายสูงสุดอยู่ที่ 4K นะครับ แล้วก็ จะสามารถซูมได้สูงสุดถึง 10 เท่าเช่นเดียวกันครับ
สำหรับเรื่องของกล้องหน้าในตัว OnePlus Nord CE 5G นะครับ ก็สามารถที่จะตั้งค่าถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีโหมดบุคคลที่ยังสามารถละลายหลังได้ต่อให้เราใส่หน้ากากหรือไม่ใส่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโหมดกลางคืนหรือโหมดอื่นๆเนี่ยมันก็จะผลักไปทางกล้องหลังทั้งหมดเลยนะครับ เรียกได้ว่าโหมดของมันก็มีพอใช้และยังสามารถที่จะปรับ Beauty ได้หมด 3 ระดับได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนภาพนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับ
ในเรื่องของภาพนิ่งนะครับ อย่างที่คุณได้เห็นก็คือในเรื่องของการซูมต่างๆ นั้นก็ยังคงเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดี เพราะว่าเลนส์ของมันนั้นค่อนข้างที่จะให้มาครบนะครับ มีทั้งมุมกว้างเลนส์ปกติที่มีคุณภาพค่อนข้างสูงนะครับ เนี่ยแต่ว่าถ้าสมมติเป็นระยะ 10 เท่าเนี่ยอาจจะเสียรายละเอียดเล็กน้อย แต่ว่าภาพที่ออกมานั้นนะถ้าสมมติถ่ายท้องฟ้าที่สดใสก็คือสดใสเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีโหมดกลางคืนนะครับ ช่วยทำให้ถ่ายภาพกลางคืนออกมาได้ค่อนข้างสีสันจัดจ้านเลยนะครับ แล้วก็การเก็บรายละเอียดของภาพนั้นค่อนข้างดี กับความละเอียดของกล้องอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะถ่ายภาพระยะใกล้ๆได้เช่นเคยนะครับ แล้วก็ยังมีกล้องหน้าความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับ ที่เก็บรายละเอียดได้ดีทั้งภาพกลางวันและกลางคืนได้ด้วยครับ
สำหรับวิดีโอนะครับของ OnePlus Nord CE 5G นะครับก็ถ้าเป็นรูปแบบของ 30 frame rate เนี่ยสามารถที่จะซูมได้นะครับ แต่ว่า 60 นั้นจะถูกบังคับให้ใช้แค่เลนส์มุมปกติเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เป็นระยะ ultra wide นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะผลักไปที่ระยะปกตินะครับ นี่คือระยะปกติครับ แล้วก็เป็น tele นะครับ แล้วยังสามารถที่จะซูมได้สุดๆถึง 10 เท่าด้วยกันครับ
ส่วนระบบกันสั่นนะครับของตัว OnePlus Nord CE 5G นะครับ ตอนนี้เราจะให้คุณเทียบกับระบบปิดนะครับ แล้วก็เปิดนั่นเองครับ ซึ่งสังเกตว่าระหว่างเปิดกับปิดนั้นภาพจะ crop เข้ามาประมาณนึง แต่ว่าความนิ่งนั้นถือว่าค่อนข้างมาก นอกจากนี้ยังสามารถที่จะถ่ายแบบ Time Lapse แล้วก็ Slow Motion ได้เช่นเคยนะครับ แล้วเรามาดูภาพของการถ่ายวิดีโอเวลากลางคืนกันดีกว่า เวลากลางคืนออกมา อันนี้คือเลนส์มุมกว้างนะครับ ก็ยังคงเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดี แต่ไม่แนะนำให้เปิดระบบกันสั่นในเวลากลางคืน เพราะว่าแสงนั้นจะ drop ลงไปนิดนึงนะครับ อย่างไรก็ตามการเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ อย่างเช่นการถ่ายภาพอาหารอะไรเงี้ย ยังคงโอเค แต่ว่าก็อยากให้มีฟังก์ชันแบบซูม smooth มาให้สักหน่อยหนึ่งก็น่าจะดีครับ
อันนี้เป็นการทดลองถ่ายวิดีโอนะครับ ด้วย OnePlus Nord CE 5G นะครับ ก็เป็นมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง OnePlus นะครับ ก็ตอนนี้เดินไปถ่ายไปก็ถือว่าภาพออกมานั้นก็ให้ความคมชัดที่สูงดีใช้ได้ครับสำหรับวิดีโอนะครับ กล้องหน้าของทาง OnePlus Nord CE ในส่วนของภาพกลางคืนนะครับ ก็อย่างที่คุณได้เห็นนะครับ มันก็เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างที่จะดีใช้ได้ แล้วก็ยังรองรับในการถ่ายแบบ 60 frame rate ได้ด้วย แต่ว่าที่เราถ่ายอยู่นี่คือ 30 frame rate นะครับ ส่วนข้างหลังที่คุณเห็นนั้นอาจจะมองว่ามันค่อนข้างมี noise อยู่บ้างนะครับ แต่มันก็ถามว่าดีไหม มันก็ยังโอเคอยู่ครับ